สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นักพัฒกับโนกะนะครับ ใน Facebook ในช่อง YouTube ก็นักพัฒกับโนกะ YouTube นะครับ วันนี้ผมพามาชมสิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลจันเสนบริเวณหมู่ที่ 4 วัด หนองถ้ำวัวนะครับอำเภอตะคีจังหวัดนครสวรรค์ จากคลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะพาไปดูสิ่งที่แปลกที่เกิดขึ้นจริง วันนี้ผมลงทุนนะครับ มานับให้ทุกท่านดูกันเลยว่าตาล ต้นตาลต้นนี้มีทั้งหมดกี่ยอดนะครับ 1 ยอด 2 ยอด 3 ยอด 4 ยอด 5 ยอด 6 ยอด นะครับ ฝั่งนี้ 6 ยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นอีกฝั่งหนึ่ง สักครู่นะครับ ตอนนี้เรากำลัง เลื่อนมานับดูให้ทุกท่านเห็น ความ แปลกนะครับ นู่นคือยอดที่ 7 นะครับ ยอดที่ 8 นะครับ ยอดที่ 9 ตาลต้นนี้มีทั้งหมด 9 ยอดนะครับ ท่านผ่านไปผ่านมานะครับ แวะชมกันได้นะครับ อยู่ก่อนถึงทางเข้าวัดหนองถ้ำวัวประมาณ 200 เมตรนะครับ ฝากไว้นะครับ ทุกท่านสิ่งที่ผมทำนี้ถ้าดีมีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ